มาดูสระหลังบ้าน พบน้ำแห้งเยอะครับ แล้วก็พบว่ามีปลาตาย ปีนี้ดูท่าทีว่าจะแล้งนะครับ ทีนี้สิ่งที่เตรียมมา เพื่อจะช่วยได้ <laughs> นี่ครับ เรียก EM Ball นะฮะเตรียมไว้นะครับ EM Ball นะฮะทำเองครับ <laughs> อีกอันหนึ่งนี่ครับ น้ำหมักชีวภาพนะเดี๋ยวจะลองเอาไปใช้นะครับ เริ่มจาก EM Ball ก่อนนะเดี๋ยวโยนเลยครับ ไปนี่ครับ โยนแล้วครับ โยนแล้วครับ นี่ นี่ครับ คิดว่าน่าจะพอช่วยได้นะครับ ครับ นี่ฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำหมักชีวภาพครับน้ำหมักชีวภาพฮะเราก็ลดลงไปเลยนะเดี๋ยวมาดูกันน้ำหมักชีวภาพ ก็เปิดฝานะครับกลิ่นปลาก็ค่อนข้างแรงนะฮะครับเปิดฝาแล้วก็ราดลงไปครับราดลงไปราดลงไปให้อยู่ในนี้แล้วครับก็ให้ลองไปปรับดูนะน้ำหมักชีวภาพโอ้ปลาตัวเริ่มเลยครับนี่ตอนนี้ครับก็ต้องมาติดตามอาทิตย์หน้าครับว่าสระจะดีขึ้นไหมครับ น้ำจะใสขึ้นไหมครับก็มาดูกันอีกทีครับสวัสดีครับ